หายเร็วๆนะ สวัสดีค่ะ เอเรชาแนลสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราตื่นมาพร้อมกับเสียงอีหนึ่งตึงตังนะคะ <laughs> เมื่อนี้รังจบไล่นะคะเขาตื่นขึ้นมาพร้อมเวทีหันหน้าทางใหม่นะคะ หันทางใหม่พี่น้อง ตอนนี้นะคะคอนวอยกำลังตั้งคอนวอยนะคะกำลังตั้งเวทีที่จะฉลองปีใหม่กันนะคะ ฉลองปีใหม่กันอยู่บ้านนะคะพี่น้อง หันข้างใส่ออฟฟิศนะคะ ปกติเราไลฟ์สดเราจะหันหน้าเข้าออฟฟิศ ตอนนี้หันข้างเวทีนะคะ เพราะว่าฉีเหลือเดินข้างหน้าไว้เฮ็ด
ยังยัง
โอ้กินได้ยังกินแม่
แค่มึงกล่องนี้
โอ้ยกับคนรอเนาะ จานสันนะคะ มันกำลังเป็น ดำเนินการเรื่องตั้งเวทีนะพี่น้อง ออฟฟิศอยู่ตรงนั้นนะคะ โดนเลย ฮะเอียงก่อน
อาบน้ำตะขึ้นมันบ่
โอ้ยไม่ใช่สัตว์แกงอีกแล้วว่าอาบน้ำพะนะมึงความเบาเนาะผมกับบ้านแห้งเลยนี่ ว่าจะอาบมือ อาบน้ำมือเสร็จนะครับผมยังไม่แห้งพี่น้อง นี่ ก็ตั้งนะคะวันที่8เท่าศิลินอยู่นี่นะคะพี่น้องมีพี่เออนุชานะคะ แล้วก็ศิลปินอีกมากมายนะคะ อาจจะมีน้องใบปอนั่นนะคะโอ อาจจะมีน้องใบปอด้วย อันนี้คือคร่าวๆไว้นะคะ แต่ว่าที่7เท่าสิมีการแข่งขันกีฬานะคะ อยู่บ้านสวนนิรุยชาแนลนะคะ อยู่บ้านสวนพี่ยุ้ยนะคะสิมีเวทีวันที่7นั่นค่ะ เราจะแข่งกีฬาวันที่7และตอนเย็นช่วงเย็นเราจะมี คอนเสิร์ตมินิจากน้องๆให้เบิ้งนะคะพี่น้องจะมีคอนเสิร์ตมินิจากน้องๆให้ชมด้วย แล้วก็เป็นเวทีด้วยนะคะ วันที่7และวันที่8เต็มที่ไปเลยจ้า2 วัน นี่นะคะตั้งเวทีมันง่ายได้พี่น้อง มันเฮ็ดซอยกันบักหลายคน โอเคค่ะ เดี๋ยวจิไปเป้าผมไม่แห้งแล้วค่ะ จะขึ้นไปบ้านใหญ่นะคะพี่แพรวเผื่อมีธุระไปไหนนะคะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวก็เจอกัน นะคะ ตอนนี้ก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ พี่น้องสิขึ้นบ้านใหญ่ค่ะไปกินข้าวนะคะ เดี๋ยวจะไปรับประทานข้าวนะคะ ตอนนี้พี่วีคอนไว้ก็ทำกำลังจะเสร็จแล้วนะคะสำหรับขึ้นโค้งนะคะ พี่น้อง สำหรับใส่ไฟกับไกลๆมือไปเลยมันจะติดไฟนะคะ การเปลี่ยนแปลงของบ้านพักนะคะ ข้างออฟฟิศเฮ็ดเป็นห้องเก็บชุดค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่หนุ่มกางเกงแดง เมื่อวานไอ้หนุ่มเปิดห้องกางเกงในโชว์เฮาพี่น้อง ใส่สีแดง กางเกงชมพู กางเกงในสีแดง เสื้อสีแดง โอ้ย ประเทศโชว์เฮาว่าซั่น เอ้ย ใส่กางเกงในแดงก็มาโชว์หมู่ มันหล่อ ผู้คุมเสียงของเฮานะคะ พี่หนุ่มนะฮะ ตอนนี้บ้านพักจะกำลังเปลี่ยนแปลงพี่น้อง อันนี้ทำห้องเก็บชุดเลยนะคะ ข้างออฟฟิศนะพี่น้อง ตะกี้มันเป็นหม่องจอดรถ ที่จอดรถนะคะ พาไปเบิ่งข้างหลังค่ะพี่น้อง น้ำสำหรับน้ำก็แห้งแล้วนะคะ ข้างออฟฟิศน้ำแห้งแล้วค่ะพี่น้อง อยู่นี่นะ เพิ่นก็ปรับพื้นที่ ปรับพื้นที่ข้างบ้านตรงนู้น จะทำหอพักนะคะ แล้วก็ถัดมาเป็นสระน้ำ เป็นสระน้ำ ถ้าข้างสระน้ำกับปรับที่หม่องนี้จะลงโฮมสเตย์นะคะพี่น้อง ลงโฮมสเตย์นะคะ ส่วนอันนี้ ว้าว คาเฟ่นาริตะนะคะ คาเฟ่นาริตะพี่น้องกำลังสิแล้ว เพิ่นยกพื้นขึ้นมาจากน้ำนะ นี่ ห้องน้ำตรงนู้นก็ทำเพิ่มเมื่อไม่นานนี้นะคะ พาย่างเบิ่งอันบ้านพักพี่น้อง อีกหน่อยจะออกไปธุระแล้วนะคะ เพื่อนไปกินข้าวแล้วค่ะ ไปธุระค่ะพี่น้อง ก็ อุ้ย เป็ดนาริตาลอยอยู่นะพี่น้อง ไม่ผู้เล่น <laughs> เอามาล่ามเสียกไว้ วิวเป็นยังไงบ้างคะ สวยไหมจ๊ะ โอ้ วิวร้านกาแฟนะคะ เอา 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 น้ำมาบัดนี้สองตัว โอ้ย ต่ำตกน้ำซะ โอ้ย เอา เอา <laughs> โอเคพี่น้อง เดี๋ยวจะขึ้นบ้านใหญ่แล้วนะคะ จะไปหากินข้าวแล้วกะจะไปเฮ็ดธุระกับพี่แพ้วนะคะ อยู่เลิงนกทานะคะ พี่น้อง โอเค เดินไปก่อนนะคะ ค่ะพี่น้อง หลังจากช่วงบ่ายนะคะ ที่พาไปเบิ่งนาริตะคาเฟ่นะคะ อยู่ที่หลังออฟฟิศนะคะ แล้วเอว่าสิไปอำเภอเลิงนกทาแม่นบ่คะพี่น้อง ว่าสิไปเฮ็ดธุระกับพี่แพรวกับพี่บ้านฟินแลนด์นะคะ ก็เลยบ่ได้ไปค่ะพี่น้อง ระหว่างเฮาสิไปเลิงนกทา อันพี่แพรวลาวนัดอันหมอมาค่ะ นัดหมอมาตรวจโควิดอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนที่เฮาออกงานจากจันทบุรีกำแพงเพชรนะคะ เราเข้าบ้านเราก็ตรวจปุ๊บเลย ตรวจในมื้อที่มาฮอดเลยนะคะ ครั้งแรกไม่เจอนะคะ แล้ววันนี้เราก็เลยนัดหมอมาเพื่อความมั่นใจนะคะ เพราะว่าเราไปพื้นที่เสี่ยงหลายหลายที่นะคะ ไปหลายหม่องหลายที่ค่ะพี่น้อง ก็เลยตรวจเพื่อความมั่นใจเลยเอิ้นหมอมามื้อนี้ สรุปว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ติดโควิดนะคะ กับมีเชื้อโควิดในร่างกายนะคะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เอไม่มีเชื้อนะคะ ตรวจเบื้องต้นคือแหย่รูจมูกนะคะพี่น้อง ไม่มีเชื้อนะคะ เอ พี่แพรว พี่ยุ้ย แล้วก็พี่ต้อม แม่ปอนะคะ ที่อยู่รถคันเดียวกันตลอดระหว่างออกงานนะคะพี่น้อง ทุกคนยังไม่มีเชื้อนะคะ แต่ว่าพรุ่งนี้เรารอผลจากแล็บอีกครั้งหนึ่งค่ะ มื้ออื่นเช้านี่แหละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นสิรายงานผลแล็บออกมาว่าสิมีติดเพิ่มบ่ หรือว่าสิติดแค่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะพี่น้อง ตอนนี้ก็รถโรงพยาบาลมารับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วนะ มารับตัวไปแล้ว เอก็ถ่ายไว้อยู่พักหนึ่งนะ ถ่ายไว้ให้เบิ่งอยู่ค่ะพี่น้องนิดนึง
มีแต่คนอื่น บ๊ายบาย
หายเร็วๆ นะ ตอนนี้ก็เป็นดึกแล้วนะคะ แต่เอ๊ก็นั่งทำงานให้เสร็จก่อน งานยังค้างคาอยู่ค่ะพี่น้อง งานเอกสารนะคะ ตอนนี้เราก็น้องๆ แยกห้องกันอยู่นะคะพี่น้อง ตอนนี้ทีมงานทุกคนกลับมาที่บ้านพักกันแล้วนะคะ ทีแรกเพิ่นว่าสิกลับบ้านกันก็เลยโทรบอก เพิ่นก็เลยกลับมากักตัวที่สำนักงานกันเบิดเลยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่สำนักงานกันหมดแล้ว พี่แพรก็อยู่ในห้องนะคะ เข้าห้องไปนอนแล้วพี่น้อง เข้าห้องไปนอนแล้ว ทุกคนก็กักตัวอยู่ที่นี่ น้องๆ แดนเซอร์อยู่นี่หมดนะคะ ตอนนี้ก็นั่งทำงานไปด้วย เมื่อกี้เพิ่งเตรียมของให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เสร็จนะคะ เตรียมของให้บอสบิ๊กของเรา เตรียมของเสร็จค่ะ เตรียมกับพี่แพรว พี่แพรวก็เลยเตรียมเสร็จก็เลยเข้าไปนอนแล้วนะคะ นี่นะคะ ในนี้ก็จะมีผ้าห่ม มีผ้าห่ม มีเสื่อนะ ผ้าห่ม มีเสื้อ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นถุงขนม มีขนมขบเคี้ยวนิดหน่อย แล้วก็พวกมาม่าค่ะพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นมักกินมาม่า นี่โจ๊กครับนะคะ มีโจ๊กครับ แล้วก็กาน้ำร้อน กาน้ำร้อนนะคะ เอาไปให้เพิ่นนะพี่น้อง มื้ออื่นก็สิให้อ้ายบ่าวนอนนานะคะ พี่บ่าวนอนนาเอาไปส่งนะ เวลาเยี่ยม มันบ่แม่นเยี่ยมแล้วพี่น้อง เวลาที่ฝากของได้นะคะ คือ 7 โมงเช้า 11 โมง และก็ 17 นาฬิกาจ้ะ นะ 7 โมง 11 โมง 17 นาฬิกานะคะ ก็ซื้อไปฝากที่ชั้นล่างของตึกนะคะ เดี๋ยวหมอสิเอาขึ้นไปให้เพิ่นนะคะพี่น้อง หวานเพิ่นก็ทักมาหาเฮา เพิ่นทักว่าหิวข้าว ว่าซั่น มื้อเช้านี่ก็อยู่นำกันค่ะพี่น้อง เออาบน้ำเสร็จแล้ว ก็ที่ถ่ายคาเฟ่พี่น้องเบิ่ง เอก็ย่างขึ้นมาบ้าน ก็อยู่นำกันนะคะ เพิ่นกินโจ๊กครับ เพิ่นก็กินโจ๊กครับ บัดนี้พอสักพักหนึ่งตรวจโควิดก็เลยพ้อ เพิ่นก็เลยมานั่งอยู่ในบ้านนี่แหละ เพิ่นก็กินมาม่าอีก บัดนี้เพิ่นมากินข้าว เพิ่นส่งมาเมื่อกี้ เพิ่นก็ว่าหิวข้าวว่าซั่น แนวอันมันไปโรงพยาบาลดึกนะคะ เพิ่นก็บ่มีข้าวดึกให้กิน ก็คิดว่าสิคือโรงแรม มันก็บ่แม่น <laughs> เฮาก็ลืมข้าวไป บ่ได้อันแต่งให้เพิ่นนั่นน่ะ มื้ออื่นก็ เดี๋ยว 7 โมงเช้าก็เอาไป ฟ้าวไปส่งแล้วค่ะ บอกไอ้บ่าวนอนนาแล้วนะคะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเอสิฟ้าวเฮ็ดงานให้เสร็จ เราสิไปพักผ่อนนะคะ นี่นะคะ บัญชีนาริตะไลฟ์นะคะ กำลังเฮ็ดอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเอจะขอตัวไปนอน ไปทำงานให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วก็จะไปอาบน้ำรีบนอนนะคะพี่น้อง โอเค สำหรับคลิปวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ